น้ำท่วมแล้ว นี่คือสวนลุงจ่าทุ่งนายังคอย ที่ตำบลยางสว่างอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นปลูก แบบผสมผสานนะครับ มี พยุง สละอินโดนะครับ ปลูกไม้ ยืนต้นไม้ผล ปลูกป่า พืชผักสวนครัวก็มีนะครับ ปลูก ผสมผสานแบบ เศรษฐกิจพอเพียงพึ่งพาตนเอง นี่น้ำก็ เริ่ม ล้นตลิ่งแล้วนะครับ ล้นสระแล้วปลาที่เลี้ยงไว้ก็ คงจะออก ไปกันเยอะนะครับ เป็นต้นมะขามป้อม ก็โตแล้วครับกำลังจะออกลูกแล้วปีนี้ ได้กินหมากกินผลแล้ว กระท้อนครับ ทุเรียน อะโวคาโดนะครับ สัก 2-3 ปีน่าจะ ออกลูกออก ผลให้ได้ กินได้ทานกันแล้ว ก็ต้นมะตูม นี่ก็ไว้ต้มกินนะครับเป็น ยา ต้ม ทานแก้กระหายได้ ผลมะตูมนะครับ จะเป็นอีกทางฝั่ง ทางทิศ เหนือ ขนุนนะครับ กำลังออกลูก 1 ลูก 2 ลูก 3 4 5 ลูก นี่ก็ขนุนเหมือนกัน นี่ก็เป็นน้อยหนาพันเพชรปากช่องนะครับ ลูกใหญ่ๆพันธุ์ผสม นี่ก็จะเป็นกล้วยกล้วยหอม กล้วยหอม มันเป็นทุเรียน เริ่มโตเริ่มสูงแล้วมาเสริมไว้เยอะอยู่พอสมควร ทางนู้นก็เป็นพื้นที่ปลูกป่านะครับ มีหลากหลายอย่าง ผสมปนเปกันไป ป่าก็จะเริ่มจะใหญ่ใจนี่แล้วนะครับต้นเริ่มจะ โตขึ้นมาแล้ว วางแผนไว้จะ ทำ ที่ขายกาแฟนะครับ ฝั่งนู้น สวัสดีทุกท่านนะครับก็นี่ก็จะเป็นต้นตาลนะครับต้นตาล ก็เป็นพืชที่สามารถอยู่ ร่วมกับต้นไม้อื่นก็ได้นี่ปลูก ไปพร้อมกับต้น พืชผักสวนครัวหรือต้นมะเขือนะครับ ต้นมะเขือ นี่เป็นตาล จะปักทิ้งไว้จะปลูกลง เยอะนะครับในสวนเนี่ยต้นตาล เยอะพอสมควร ให้ดูให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ